ทำดีดีBe Good สนับสนุนโดย แหล่งค้นคว้าข้อมูลสำหรับบุคคลทั่วไปมีมากมายหลายแห่งนะครับโดยเฉพาะห้องสมุดที่รวบรวมความรู้เฉพาะด้านจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากรายการทำดีดี Be Good ในวันนี้พบกับห้องสมุดธกสเพื่อสาธารณะแหล่งความรู้ดีๆในกรุงเทพมหานครตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ธกสอาคารบางเขนนั่นเองล่ะครับ ห้องสมุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเพื่อสาธารณะคือแหล่งความรู้ใหม่ที่ธกสสร้างขึ้นเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ด้านการเกษตรและการพัฒนาชนบทความรู้กระบวนการผลิตและผลงานวิจัยใหม่ๆด้านการเกษตรของประเทศนั่นเองครับ
วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งห้องสมุดธกสเพื่อสาธารณะนี่นะคะ เราก็ตั้งใจให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรและการพัฒนาชนบทนะคะ เราก็เปิดโอกาสให้บุคคลทุกกลุ่มนะคะ เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ โดยไม่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ห้องสมุดธกสเพื่อสาธารณะตกแต่งภายใต้แนวคิดห้องสมุดมีชีวิต Living Library นำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาให้บริการรวมทั้งจัดมุมสวนสวยช่วยการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้กับผู้มาใช้บริการอีกด้วยล่ะครับ
ห้องสมุดเราก็เปิดบริการนะคะทุกวันนะคะ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านมาใช้บริการได้นะคะ
ช่วงต่อไปสารพันดีๆพบกับวันรัฐธรรมนูญอีกสักครู่นะครับ
พ่อข้าวสารหมด
ขายมันคราวที่แล้วพ่อยังไม่ได้เงินเลยอ่ะแม่
ก็บัตรสินเชื่อเกษตรกรของพ่อไงใช้ซื้อข้าวสารได้
แต่พรุ่งนี้พ่อต้องไปไถไร่มันรถยังมาเสียอีกอะแม่
บัตรนี้แหละพ่อช่วยได้
ใช่แล้วค่ะ บัตรสินเชื่อเกษตรกรธกสใช้ซื้อข้าวสาร หรือได้รับสิทธิ์วงเงินกู้ฉุกเฉิน สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรทุก ห้าพัน บาท และชำระตามเวลาที่กำหนด ได้รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นชิงโชครถยนต์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นี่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 อะไรส้มตำฉัน
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเอ้ย
เลขล็อกมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหลอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
เพราะเมียแกไง
ช่วงสารพันดีๆ วันรัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีนะครับ ช่วงสารพันดีๆวันนี้เรามาพบกับความสำคัญของวันรัฐธรรมนูญกันครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์การปกครองของไทยนะครับ เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร เพื่อเป็นหลักในการปกครองของประเทศให้แก่ประชาชนชาวไทยครับ กิจกรรมในวันรัฐธรรมนูญ มีพิธีการวางพวงมาลาถวายสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด และมีการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ติดตามได้ในรายการ ทำดีดี Be Good ตอนต่อไปนะครับ ทำดีดี Be Good